แต่วันนี้ขี้เมา
อืมนู่นฮะคนคนนู้นทวงแล้วสปาเกตตี้ขี้เมา
ดูไม่ได้กินอีกแล้วเหรอ
ก็นับว่าพัฒนาการดีขึ้นเฮียรู้จักทวงแล้ว เมื่อก่อนถามว่าจะกินอะไรยังไม่บอกเลย
เราดูนะ หันตาไปอย่างนี้
เออ
น่าจะได้จานสุดท้าย
ปกติขี้เมา
เดินเดินมาหลายรอบแล้วทำไมไม่มา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันที่สองของการอยู่ ที่พูลวิลล่า เราจะออกไปหาข้าวกลางวันกินข้างนอกฮะเพราะแม่ครัวเหนื่อย
ทานข้าว
ไปทานข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไปขึ้นรถพี่โรไปขึ้นรถขึ้นรถ สามคันของเราคันนี้รถนำ ไปขึ้นรถครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน บรรยากาศพูลวิลล่าของเราครับ แต่วันนี้อากาศร้อนมากฮะ
อากาศร้อนมาก
จอดรถไว้ครึ่งวันนี่ร้อนจน เปิดแอร์ได้ห้านาทีแล้วยังไม่เย็นเลย ไปครับ
ปุ๋ย ได้ยินไหม
ขับรถลัดเลาะชมบรรยากาศ ถนนเส้น ชุมชน ตรงนี้แถวแถวนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ ตลาดอะไรนะคุณเมื่อวานที่เราไปอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็ เพื่อนๆจำคลิปที่ พาไปเที่ยวสวนลิ้นจี่ไหมครับ
เห็นไหมคะ
สวนลิ้นจี่อัมพวาก็แถวๆนี้แหละ
ว่า
วันนั้นที่เราไปเก็บลิ้นจี่ไม่รู้หมดยังเนาะ
เหรอ
ถ้า เออลิ้นจี่อร่อยมาก
นั่ง รอบ
แยกนี้เลี้ยวขวาเข้าไป ตลาดน้ำดำเนินนะครับ
ตลาดน้ำดำเนิน
ไปตลาดน้ำดำเนินแล้วก็ไปอุทยานรอสอง เส้นลัดเลาะเที่ยวชมสวนฮะ เราออกมาจาก ที่พักเราไม่ไกลครับ ขับรถออกมาไม่ถึงสิบกิโลเราก็มาที่นี่ครับ ตาลพวา น่าจะเป็นร้านอาหาร ยอดนิยม ของแถบอัมพวาฮะ นี่ชาวคณะก็นั่ง รอโต๊ะครับนั่งเรียงคิวเช็คอาการก่อน หนูตาลเมื่อคืนนอนกี่ทุ่ม
เตยค่ะเตย
เออเตยเปล่าร้านก็ชื่อตาล ร้านก็ชื่อตาลพวาเรากะเรียกให้เป็นลูกหลานครับ ว่าไงนี่ทำไมทำไมนั่งขาขาไม่ถึงพื้น ขาไม่ถึงพื้น
จริงๆจะต้องนั่งตรงนี้ค่ะ
หนูซินตกลงเมื่อคืนใครพาหนูเข้ามาที่ที่ที่นอน
เบลค่ะ
พี่เบลแล้วรู้ไหมหนูมายังไง
เบลอุ้มมา
ได้ได้ให้ดูภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออให้ดูภาพเรียบร้อยยืนยัน ภาพยืนยันอ่ะเตยนั่งนี่เตยนั่งนี่เลย นี่ สอง สองสาวสองสาว อืม อันนี้คือรอรอโต๊ะ ก็เป็นอะไรมีขนมด้วย
ขนมปังโอวัลติน
อืม ขนมปังโอวัลตินแล้วชี้แล้ว อันนี้เป็นเมนูของหวานครับ พวาครับ เราได้โต๊ะแล้วครับ ตามตามตามน้องเบลไป แอร์โฮสเตสเนี่ย
มาฉีกว่ะพี่ คนอื่นพิมพ์อาผิด
เตยเดินดีๆ
แม่กระเป๋าเอากระเป๋ามาก่อนดิ
จะเป็น จะเป็นสาวเวียดนาม ครับ เราได้ที่นั่ง ก็จัดที่นั่งเรียบร้อยก็ตามเข้าไปในสวนครับ ดูบรรยากาศในสวน ตาลพวา เป็นคาเฟ่ ร้านอาหารที่อยู่ในสวนมะพร้าวน้ำหอมฮะ
เบลยืนรอเพื่อนเหรอวะเพื่อนกูไปไหนเพื่อนกู
<laughs> เพื่อนเพื่อนไทย เพื่อนไทยอะไรไทยกับชุดเวียดนามอยู่ มีปลา มีปลา มีปลาด้วย
อยากเห็นเบลเล่นน้ำน้ำไม่ต้องรอ
<laughs>
ขอบเล่นได้นะ เอาไหม
โน่นโน่นโน่น ไปซุ้มชะนีอยู่ทางนู้น
อุ้ย
จุมเชนี
เตยเตย เตยตัวเบาๆอ่ะลองเล่นนี่ให้ดูหน่อยดิผมจะลงไปผมก็กลัวกลัวมันขาด นี่
สามารถเลย อันนี้สามารถ
เตยลงไม่ขาด
เตยเตยเอาอุปกรณ์มาก่อน
ไปกระโดดลงไปนอนกลิ้งสิ
ไม่แต่รู้ว่าไง
ปุ๋ยไปนั่งตรงนู้นดิ ผมจะนั่งตรงนี้เอง <laughs> เตยลองลงไปดิ
เตยเอาของมาก่อนดิเตย
เตย
เดี๋ยวก่อน
เออลองดูดิตัวใหญ่ๆลงไปกลัวมันขาด เออกลิ้งสิ เออ ฝากฝากเด็กไว้คนนะฮะ <laughs> ฝากเด็กไว้คนเอาไปรีบขึ้นมาทำไมล่ะ
นี่หนูตรงนู้นทำคอนเทนต์ได้ค่ะมันมีเปเชือกเชือกเป
อ่ะ
ดูนะ
หนูขึ้นมาก่อน
นั่งห้อยขาแล้วค่ะ
นั่งห้อยขา
ที่นั่งยาก นั่งได้บอ
ใครใครใครเลือกร้านเนี่ย <laughs> แล้วตัวเองก็ปวดขานั่งนั่งยากใช่ไหม อืม ไปไหนครับ <laughs> กลัวรองเท้าหาย
ไม่
กลัวเพื่อนแกล้งซ่อนรองเท้า
แต่คือเขานั่งต้องห้อยขาไว้
อืมไหนเนี่ยคุณตู่คุณตู่อะไรนะ เออเปลมันยานติดพื้นดินแล้วอะ
ธรรมดา ของล่องกลวยขี้เลนขึ้นมา
อืม
ถ้าเธอจะมาหาเมียที่นี่เธอต้องขยัน
ใช่ ปีนต้นมะพร้าวเป็นไหม
เนี่ย อืมแล้วก็เนี่ยตัดโยงตัดหญ้า
เดี๋ยวนี้อ่าเอาลิงมาเลี้ยงให้ปีนแทนก็ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวโดน
ทำเป็นไหม
อะไรนะทรมานสัตว์
หาว่าใช้งานสัตว์
หาว่าทรมานสัตว์
ทรมานสัตว์
โอ้แต่แต่ต้นหนึ่งก็ลูกเยอะเนาะ
สิทธิ สัตว์ก็เยอะ
สิทธิ อะไรนะสัตยชน อ่ามนุษยชนใช่ไหมอันนี้สัตยชน
มนุษยะอันนี้สัตว์เลย
ละเมิดสิทธิสัตยชนถ้าเอาลิงมาปีนเก็บมะพร้าวอะ
สัตว์เยอะ ละเมิด
ซุ้มนู้นสบายดีไหม
นี่ไหม
ขอเสียงหน่อย ไม่ได้ยินเลย อ่าอะไรนะหูอื้อลมออกหูไม่ได้กินข้าวเช้ามาเที่ยงนะ แต่เบลกับซินเขาออกไปช่วยนะ ออกไปช่วยไปช่วยเสร็จวิ่งเข้าห้องนอนเลย <laughs> ออกไปช่วยทำกับข้าว
อ่าสี่เจ็ดมันมีสองโต๊ะ
อันนี้ถุงทอง
ให้
ชามะนาวโดโด้
อ่า
เริ่ม
แล้วก็อันนี้ฮะ
น้ำมะพร้าวของใครคะน้ำมะพร้าว
ปอเปี๊ยะมะพร้าวด้วยของผมด้วย
มะพร้าวปั่นนมสดของใครคะฝั่งโน้นค่ะ
อ่าฝั่งโน้น
นี่ค่ะ
เออเออ
อันนี้อะไร
โน่น้ำมะพร้าว
แต่แต่ของเราเป็นน้ำมะพร้าวสดไง
อเมริกาโน่
เออน้ำมะพร้าวสดยังไง
ของใครคะ
น้ำเปล่าครูตั๊กเปล่า ไม่ใช่ทางโน้นทางโน้น
โต๊ะโน้นโต๊ะโน้น
โน่
อืม โด
ผัดวันที่ขี้เมา
ฮะ
เออเห็นไหมเขาบอกของเขาได้เห็นไหมเขาจ้องเขาอยู่ของเขาสปาเกตตี้ขี้เมา
สปา อ่าเราผิดเหรอ
ฮะ
เอาหลอดไปฝั่งโน้นเอาหลอดปั่นไปฝั่งโน้น
อ่าหลอดอันนั้นหลอดของฝั่งนู้น
เราผิดเราผิดอันนั้นเราทางโน้น โอเค
เดี๋ยวนี้เขารู้รู้จักยืนยันสิทธิ์ตัวเองนะสปาเกตตี้ขี้เมาของเขา
อ่างี้เดี๋ยวโดก็เมากับลุงเดี๋ยวลุงก็สปาเกตตี้ขี้เมาเนี่ย
อืม
จริงเปล่าโดโด้
ชิมชิมอันนี้ก่อนครับ ชิมอันนี้
คืออะไร
ถุงทองชิมเลยกินเลยสั่งมาทานด้วยกัน
อ่า
อืม ขอถุงนึง
เอาไปหลายๆถุงเลยอาจารย์สั่งมาอาจารย์เอาเลยครับ
พอแล้วครับ สั่งมาทานด้วยกันผมไม่หิวข้าว
ไม่เป็นไร
อุ้ยโดโด้อยากกินแล้วขอน้ำจิ้มให้โดโด้หน่อย
อ่าอ่า
น้ำ
โดโดกินเลย
ปลาปลา
เขาใช้น้ำจิ้มไก่ฮะ
น้ำจิ้มไก่
อ่าต่อไปเลยอ่ะ คุณตั๊กเธอไป อืม
ถุงทองอ่ะเขาเอา ข้าวต้นหอมพัน กินเข้าไปด้วยแล้วหอม
กับร้านส้มตำมันนั้นใครร้อนอ่ะเนี่ย
นี่อันนี้ไม่ร้อน
มาอัมพวา ร้านตาลพวาของเด่นเขาคือเนี่ยน้ำมะพร้าว
อ๋อหรือว่าเมื่อกี้เขายกเลิกไปแล้วมัน
น้ำมะพร้าว น้ำหอมเนาะ คงเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในสวนของเขานี่แหละ
เขาแนะนำให้กินกาแฟตาลพวาผมก็เลยต้องลองกินหน่อย
เขาเขาชงด้วย
กาแฟตาลพวา
เขาชงด้วยน้ำมะพร้าวนะใช่ไหม
เธอไปนั่งข้างๆเฮียไปจะได้โดนพัดลมเดี๋ยวจะเป็นลมไปก่อน
น่าจะเนาะ
เฮีย
อากูตักกับพี่โดโด
จะให้หนูพูดยังไง
โด
เออ
ยกแก้วหน่อย
แก้วหน่อย
อื
ถ่ายตรงนู้นเป็นสวน
ม
เออแล้วไปที่ขี้เมา
อ๋อนี่เขามีช้อนอย่างเงี้ยแบบให้ ตักมะพร้าวกินได้
วางไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเขามาเอาคืนเดี๋ยวนู่นดูวางไว้ก่อนก็ได้ไม่ท่านไม่ได้สั่ง
แต่ไม่ได้ซื้อมากี่แก้วนะ
นี่น้ำมะพร้าวสดเลยนะ ใส่น้ำแข็งนิดนึงใส่น้ำแข็งมานิดหน่อยให้พอเย็น
แรกแรกไอ้
สาม
ไม่ไม่แต่ละไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ละ
ให้ดูบรรยากาศครับ
อืม
เมนูเขาอาหารเขาราคาประมาณนี้แพงไหม
ไอติมของใคร
ไอติมครูตั๊กมาไอติมมา นี่ฮะไอติมกะทิ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมไอติมมะพร้าวน้ำหอม
ฮะ
อ๋อ
เป็นไงฮะราคาอาหารเขา
ราคาก็ถือว่าพอรับได้
พอรับได้เนาะ
แต่ก็ เรตก็ค่อนข้างข้างสูงอยู่
ก็แน่นอนจะท่องเที่ยวร้านท่องเที่ยว
กาแฟแก้วละ
อย่างเช่นอย่างเช่นไอถุงทองเท่าไหร่
ถุงทองนี่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ครับ
แล้วถ้าเกิดอาหารเป็นจานเดียวจานเดียวเท่าไหร่
ถ้าจานเดียวก็ เอ่อ
แต่มันนี่ขี้เมา
อืม
ก็
ทวงแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย
หันไปทางนั้น
อืมประมาณร้อย
ครับ
นู่นฮะคนคนนู้นทวงแล้วสปาเกตตี้ขี้เมา
ประมาณ โดไม่ได้กินอีกแล้วเหรอ
ก็นับว่าพัฒนาการดีขึ้นเฮียรู้จักทวงแล้ว เมื่อก่อนถามว่าจะกินอะไรยังไม่บอกเลย
นี่ เราดูนะ หันตาไปอย่างนี้
เออ
น่าจะได้จานสุดท้าย
ปกติที่เมา
เดินเดินมาหลายรอบแล้วทำไมไม่มา
เออทำไมไม่ได้ของ
พอดี
ทำไม
เขา
พอดีมันสั่งเยอะห้าจานใช่ไหมห้าจานป่ะ
ไม่ได้ ใช่
ห้าจานครับ
ตรงนู้นสามตรงนี้สอง
แล้วหันไปยังไม่ใช่ของตัวเองนะ
ใช่ อืม
ปกติที่เมา
เขาเขาเขากลัวว่าจะหลงไปทางอื่น
เออแล้วแล้วทำไมน้ำหอยทอดว่า
เออ
ทำไปสั่งอะไร
ไม่ต้องกิน
ท็อปอัญชัน
อ๋อ
มายัง
อะไร อันชันมีไหม
อัญชันมีครับ
อ๋อ
อืมแต่ไม่มา
ยังไม่มา
เดี๋ยวทวงนะ
อ๋อไม่เขาไปเก็บอยู่ที่ต้นเดี๋ยวรอรอรอแป๊บนึง
มีไหม
เด็ดเด็ดใบอัญชันเด็ดดอกอัญชันอยู่
เด็ดก่อน
เดี๋ยวดอกอัญชัน
เดี๋ยวถามเขาก็ได้แบบเครื่องดื่มขาดตรงนี้
เมื่อวานได้กินปั่นไปแล้ววันนี้กินเย็นอัญชัน
สงสารลุงอะเธอเธอนั่งแบบพับเพียบไม่ได้
พี่เบลโต๊ะนู้นเป็นไงบ้างคะร้อนไหม
ไม่
อาหารครบยัง
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมเดี๋ยวยังไงบอกเขาด้วยนะว่าอะไรยังไม่ได้เนาะเข้ามา
เปลี่ยนท่าไปเรื่อย
ร้องเพลงกล่อมหน่อย
ลองลองเพลงคอม
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
ถามอายุยดิอายุยอยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลงอะไร
ยุ้ยอยากฟังเพลงอะไรครับ
อายุย
อยากอยากร้องเพลงอะไรโดโดอยากร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรดี
อืม
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครครับ
แก้มเนาะ
อ่ะแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
เนอะ
หนึ่งสอง สาม
หนึ่งสองสามวอนช่วยลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกลสุดขอบฟ้าหัวใจในด้านลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจในไปให้ถึง
ร้องเพลงให้ฟัง
ฝากดวงใจพี่ลอยลมไปบนนภาสุดขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง
นี่ไง เป็นไง
ได้ตบตาแค่เพียงข้างหนึ่งหัวใจที่แทบเจือนเดินลำพึงลำพัดถึงแม่นวลน้อง
ได้สบตา
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจได้จงแทบพัดสุดขาดวงหรือไทยหรือดวงแต่ตาดวงดาราดวงดาวดวงไหน
เฮ้ยท็อปนี่ นี่มันมีไอ้อัญชันมาติดตรงเออนั่นมันหอยท็อปไม่มานี่มันนี่มันอัญชันไม่ใช่เหรอ
วอนนดาน้องนายน้องนาย นอน้องนาน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามดูเฉย
อืมเขาบอกว่า
นี่มันเป็นอัญชันเนี่ยมันเออเนี่ย
เขาบอกว่าให้แล้วนี่ไงอัญชันติดมาให้หน่อยแล้ว
เออแล้วมันมันมาติด
เขาลืมหยอด
ไม่เหลือแล้ว
เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อคืนใครที่ขอคาราโอเกะแก้มน้องนางแล้วร้องไม่เป็นน่ะ นี่นี่นี่
นั้น
ใครใครร้องเออได้ยินคนร้องอยู่นะ
ได้ยินพี่โดโด้ร้องไหม ได้ยินพี่โดโด้ร้องไหม
เมื่อกี้มันบอกอยู่ว่าเพลงเป็นไงเพลงกูดัง
เพลงหนูดัง
เป็นไงเพลงหนูดัง
บัว
มันดำน้ำก่อนช่วงแรก
ได้ยินอยู่มีคนร้อง
พี่ยุ้ยคืนนี้นะ เอาไม่หมดไม่สด
เสร็จยัง
อย่าลืมอย่าลืมทำป้ายเขียนใส่กระดาษไปแปะนะ
ไม่เขาบอกว่าให้จดเพลงไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้
อืม
ใครนอนก่อนแพ้นะคะ
คืนนี้จะ
เอาแล้วโดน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 แล้ว ปุ๋ยปุ๋ย เขียนป้ายเขียนป้ายแปะตรงประตูทางขึ้นห้องนอนน่ะ หาไทยห้ามเข้า
คนอ่อนแอเนาะอ่อนแอก็นอนก่อนอ่ะ
คนอ่อนแอ เขาเรียกอ่อนเลยนะอ่อนเลยนะ
พออ่อนด้วยอ่อนแอก็แพ้ไป
ออนเลย
เออเดินไปหาแล้วเนี่ย ว่าอ่อนแอก็แพ้ไป
วันนี้ใครขึ้นก่อนจะโดนอะไรอ่ะพี่ยุ้ย เดี๋ยวจะให้เบลขึ้นไปนอนด้วยคอยดู
เดี๋ยว ส่งคลิปมาให้ดูลุงยุ้ยหรือยัง
ข้าวผัดหมูย่างนี่นี่
ขอทิชชู่ด้วยนะครับทิชชู่หมด
ข้าวผัดหมูย่าง อืมนี่ครับ ข้าวผัดหมูย่างใครสั่ง
กูตัก
คุณตั๊ก
อ่ะถอน
อ่ะส่งไอติมมา ส่งไอติมมา
ขอไอติมครับ
โดโดเอาไอติมมาให้พ่อ พี่ท็อปทานด้วยกัน นี่ฮะ มาย่านนี้ต้องนี่แล้วใครเขาจะกินกับเธอเนี่ยเขารู้เลยนี่ช้อนใครเนี่ย รู้เลยนี่ช้อนใครเนี่ย
อาจารย์เขาก็ตั้งใจแล้วอาจารย์ยังจะกล้ากินอีกเหรอ
นี่ เรามีช้อนของเรา เห็นไหมโด โดรออะไรเนี่ยชะเง้อกินอะไร
เขียวมะนาว
โอ้มาแล้วรางวัลที่หนึ่งเอาไหมเนี่ยครูปรีชาเนี่ยครูปรีชาอยู่เนี่ย
ไปไป
ครูปรีชา
ครูปรีชานั่นน่ะ
ครูปรีชา
ปลอมตัวมา
ความจริงก็คือความจริง
เออ
ครับ
เขารู้จักเนี่ยนะพี่เขารู้จักครูปรีชาเนี่ยนะ
เอารางวัลมาให้เลยครับครูปรีชาเออ
ครูปรีชาว่าไง
ครูปรีชาที่ว่าออกลอตเตอรี่ไปครับ
นั่นแหละนั่นแหละ ครูปรีชาที่ว่าออกลอตเตอรี่อ่ะ
อันนี้ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งรับรองได้ขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวห้ามทำหายนะงวดนี้ครูปรีชา
พี่ครับ
ไม่ครูตั๊กสั่งสั่งขนมจีนอะไรป่ะ
รบกวนตังค์ อาชันได้โอเค
จะตายอยู่แล้วค่ะ เฮ้ยหน้างอร้อนอ่ะมะม่วงเด้อ
เออใช่ที่นี่เขาดังน้ำพริกปลาทูเนี่ยเออดังเรื่องปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ
ของของใครคุณยุ้ยสั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นยังไง
เลย
น้องน้อง
ซูมเอาถ่ายถ่ายน้ำพริกปลาทู กดแล้วกดแล้ว
คืออย่างนี้ น้องน้องคนนี้แกเป็นแบบคล้ายๆออทิสติกคราวนี้เขาเวลาเขาหิวแล้วเขาจะหงุดหงิดเขาจะเกิดอาการ
อื ม เดี๋ยวนะ
คราวนี้ ตอนนี้ที่รออยู่ก็คือสปาเกตตี้ขี้เมาอ่ะสั่งไปห้าที่
อ๋อ
อ่ากี่เดี๋ยวมัน
ยังไงขอสปาเออแกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้องเขาจะเนี่ยเขาจะ
ลบกันนะ
โดโดอะไรโดบอกอะไร
โดน โดน
ลุงบอกว่าไม่มีแล้ว
โดน โดนสาวๆอกหักมาแล้ว
โด
เออ
โด
โดเพลงอะไรนะมีอะไรนะ
มีเมียเด็ก
นะ
โดบอกมีเมียเด็กแล้วหันมามองเฮียทำไม
เออถามว่ามองเฮียทำไมด้วย
โดต้องหันไปมองคนไหนดีอะโดบอก
ลุงตู่น่ะ
ไม่ไหวแล้วลุงกระวนกระวายแล้ว
โดลุงตู่เป็นแฟนใคร
แฟนใคร
ตู่เป็นแฟนใคร
ลุงตู่แฟนใคร
ปังปังปังปุ้ย
ประตูตัง ตู
ไม่ใช่ตัวตัวไปตู่นี่
สั่งอะไรอ่ะ สั่งอะไร เอาสปาเกตตี้เหรอเอาถ้ากับตรงนี้สามจานไงก็
ผัดขี้เมาอ่ะนะ
ก็เร่งให้แล้วไงก็เร่งให้แล้วไง
ขี้เมาก็ต้องกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมา
หมูอันนี้ของนี้ของโดโด
อ่าอันนี้เป็นกุ้งกับหมูนะครับ
กุ้งกับหมูใช่ไหมของโดโดป่ะ
อย่าฟังเพลงนะ
ทะเล อ่า
ทะเลของเฮีย
แล้วของโดเขาอะไร
กุ้งกับหมูอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยกุ้งกับหมู
อันนี้กุ้งกับหมูนะครับ
อ่า
อันนี้ของเฮีย
อ่าแล้ว
อย่าฟัง
อ้าวแล้วเฮียเฮีย
เราสั่งทะเลเหมือนกันไหม
นั่นเดี๋ยวอีกอีกอ่าสามจานเดี๋ยวรอสักครู่นะ
อ่าอีกสามอีกสาม
โอเคโอเค
สปาเกตตี้ครับ
ตูสั่งอะไรทะเลป่ะเอาก่อนเลยอ่ะ อ่ะ ไม่ผมชอบล้างจานอ่ะ
พี่เอาก่อนเลย
อืม
หอย
อ่า
อ่ะอ่ะรสจ้ะ
โอ้โหหอยตัวใหญ่อยู่นะเฮีย
เราเวลาทานข้าวเราต้องมีคนไปยืนเฝ้ารักษาการด้วยเหรอให้เฮีย
บอดี้การ์ด
มีบอดี้การ์ดไปยืน
หน้าเหวี่ยง กระดาษทิชชู่ยังไม่ได้เมื่อกี้บอกน้องแน่ๆค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ใกล้น้ำเย็น
ก็ไม่มีใครเขาร้อนนะลุง
มันเขาคุณไม่ได้อ่านต่อเขาเว้นวรรคแล้วก็แต่ต้องโดดลงไป อยู่ใกล้น้ำแล้วเย็น นี่นึกถึงที่บ้านเราเลยใช่ไหม ป่านนี้ลงน้ำแล้ว
เดินไม่ออกแค่ไปเดินไปตรงสระอยู่ในห้องแอร์ที่เดินตรงสระโอ้โห
ถ้ามันอยู่ในห้องแอร์ไม่จะร้อน ร้อนพอเดินมาก็ร้อนเลย อร่อยไหมโดโด้
ครับ
พี่ท็อปรอฮะ
ยางออก
มะพร้าวอัญชันเนาะ
รอกิน
น้ำมะพร้าวสดแล้วก็
มานานมาก
ใส่อัญชันลงไป สีสวย
สีสวยครับ เราต้องสัมผัสแรกก่อนเรารอมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ รสชาติมันจะเป็นยังไง
อืม แต่อัญชันมันไม่มีรสชาตินะใช่ไหม
ปรุงแต่ง
สมุนไพรอัญชันมันไม่มีรสชาติเป็นสีแล้วก็เป็นสรรพคุณ
ครับ
อย่างเดียว ก็เหมือนกินน้ำมะพร้าวแต่มีสีสัน มีคุณประโยชน์
นี่มะพร้าวทั้งลูกเลยนะ
เอาครับก็เป็นอันว่าอิ่มอร่อยกันเรียบร้อย แต่ปรากฏว่า มันยิ่งนั่งยิ่งร้อนเนาะคุณยุ้ย ยิ่งเหมือนกับอากาศมันร้อนขึ้นร้อนขึ้น กลับบ้านฮะ กลับบ้านไปเปิดแอร์ไปเปิดแอร์
เหมือนกินเสร็จเลย
พักผ่อนเพื่อรอรับศึกคืนนี้
ร้อนเลย
ไปเราต้องไปเอาแรงนะ
ใช่ไปพักผ่อนเอาแรง
รู้วันนี้อาจจะหนีขึ้นไปนอน
ไปครูตั๊ก ไปเล่นน้ำ เข้าบ้านกลับไปเล่นน้ำ